สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้คุณไอเดียค่ะ คลิปนี้นะคะเดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามเพื่อนๆนะคะที่ถามวันนี้เข้ามาเยอะมากนะคะใน inbox เกี่ยวกับ item สินค้าตัวใหม่นะคะของปี 2021 นี้นะคะที่จะพูดถึงไม่ได้เลยก็คือนี่เลยค่ะ ECIO BOX นะคะกล่องแต่งบ้านอเนกประสงค์นะคะคำถามมาเลยจ้ะ อันนี้ตั้งใจมากๆนะคะให้ ECIO BOX อันนี้นะคะเป็นกล่องแต่งบ้านอเนกประสงค์เพราะว่าอยากจะให้กล่องอันเนี้ยอยู่ในทุกๆมุมของในบ้านไม่ว่าจะเป็นห้องแต่งตัวห้อง living room อย่างเงี้ยนะคะยิ่งกล่องตัวนี้นะคะยิ่งวาง turn กันซ้อนกันเยอะๆยิ่งสวยและที่สำคัญนะคะใส่ของได้นะเอาที่มา present ก็คืออันนี้เราใส่รองเท้านะใส่รองเท้าได้ถึง2คู่เลยนะถ้าแบบยัดๆจริงๆรองเท้าเยอะค่ะ ECIO BOX นะสามารถใส่อย่างอื่นได้อีกนะคะก็อย่างที่บอกไปค่ะว่ามันเป็นกล่องอเนกประสงค์นะสำหรับแต่งบ้านเพราะนั้นเนี่ยถ้าเราไปอยู่ในโซนของ ห้องทำงานก็สามารถใส่แยกเอกสารได้นะ กล่อง ECIO BOX นะมีขนาดนะความกว้างเนี่ยอยู่ที่30เซน ความลึกเนี่ยอยู่ที่38เซนและความสูงนะคะอยู่ที่22เซนค่ะ กล่องนี้นะคะเอาที่เคยทำเทสไว้แล้วนะให้คนที่มีน้ำหนักประมาณ120กิโลกรัมขึ้นไปเหยียบเนี่ย ไม่แตก120กิโลรับน้ำหนักได้ยิ่งเราไปต่อกันนะคะยิ่งแข็งแรงยืนเหยียบได้นะทำเป็น step เป็นขั้นเหมือนเป็นบันได ได้เลย นี่เลยจะบอกงี้นะคะว่า ECIO BOX ตัวนี้นะคะรุ่นนี้มันบอกแล้วว่าเป็นรุ่นใหม่เพราะนั้นเนี่ย อันนี้ยังทำโปรนะคะสำหรับ pre-order อยู่มีราคาว้าวๆราคาพิเศษเพราะฉะนั้นเนี่ย สนใจต้องการสั่งซื้อนะคะหรือว่าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมทาง inbox ของเรานี่นะที่ปุ่มด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ ส่งฟรีทั่วประเทศและสินค้าทุกชิ้นเรารับประกันค่ะ นึกถึงเฟอร์นิเจอร์นึกถึง Good Idea